ครับมื้อนี้ผมสิมารีวิวแผนกอิเล็กทรอนิกส์โอ้แล้วก็ไป เขาสิพาขึ้นไปชมตึกอิเล็กเด้อครับโอ้แล้วก็ไปไป
วันนี้เราจะไป ชั้นสองไปกันต่อ
อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะครับ นี่มีห้องสีเขียวๆใหญ่ๆ
ห้องเรียนรวมครับอันนี้ห้องเรียนรวม
อันนี้เรียนร่วมเลยครับ อันนี้เรียนร่วม เอาไปงานเอาไปกันต่อที่ดีที่ไหน อันนี้อันนี้บ่เกี่ยวด้วยครับ อันนี้คือพี่เราครับ อันคนสอน
ไม่สอนแล้วออกแล้วครับ
เอออันสอนแล้วออกอันนี้ก็ห้องเครื่องเสียงนะครับ
เรียนเรียนเครื่องเสียงครับอันนี้
อันนี้เครื่องเสียงครับ
มองมองสะสมเครื่องเสียงครับ
แรงครับ อันนี้ครับโอ้ยของคืนนี่ก็หลายขึ้นกันเด้อ
โอ้ยวัดนี้กัน หลายแสนเด้อ
เออขึ้นตัวชั้นสามครับ
ชั้นชั้นสามครับชั้นสาม
เอ้า เอาเลยก็ไปคิดกัน นี่อันนี้อันนี้ก็เป็นชั้นสามนะครับนี่ อันนี้ของเรียนก่อนอันนี้อันนี้ขอยก็หูใช่ไหม อันนี้ของ อันนี้ของเรียนก่อน คอยกันยืมเนี่ยคอยก็ได้มาดู แล้วก็ไปต่อนี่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 เดี๋ยวผักยางน้อยนี่นี่แล้ว
นี่ครับนี่ครับซี่เข็ดซี่เข็ดห้องอยู่
เออเออสีเขียวอยู่นี่เรื่องสีเขียว นี่ครับไอ้นี่ของสโตแล้วครับนี่ ไม่อยากจะอย่างปุ๊บขอปุ๊บไอ้เขาเอามาให้เอาแล้วกดไปเสีย กดไป เอาคนไปใส่ ไอ้ว่า เอ้ย โอ้ เอาของไอ้อันนี้บอยูนะครับเดี๋ยวยูดีกว่า
นี่นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
มาจากไหนปุ๊บ
เฮ้ย
อ๋ออันนี้ลืมลืมลืมของชมรม วิชาชีพอิเล็กอันนี้คือรวมตัวแบบ คนแบบเลเวลสูงนะครับนี่คือคือผมเลเวลต่ำนี่เขาก็ได้
เขาไม่ได้นะครับอันนี้
เขาก็ได้เลเวล
แต่ห้อง ห้องนี้โอ้ย
โอ้ย
แพลตินัมแพลตินัม
แพลตินัมไดมอนด์เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ย
โอ้ยเป็นกระแสบหลาย ไปกันต่อชั้นสี่
ชั้นสี่แล้วครับโอ้
อันนี้อ่ะ
อันนี้ของพักคู่นะครับอันนี้ อันนี้ของพักคู่นะครับ
ของคู่ไอเรียกครับ
เออของพักคู่อีเล็กนะครับ งานออกไปไอ้เสียงดังหลายเขาก็ไปต่อ ชั้นสี่นะครับนี่ชั้นสี่เด้อนี่ อัน อันนี้ของเรียนร่วมกันเด้อ อันอันนี้
รีวิวห้องห้อง เดินไปเดินเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไปมันยังไม่สอบมันยังไม่สอบ
อันนี้ อันนี้ก็ห้องอาจารย์นะครับอันนี้ก็ห้องเรียนด้วยกันนะครับนี่ห้องอาจารย์ปาล์มด้วยครับนี่เบิ้มเบิ้มเบิ้มเอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าเบิ่งครับอย่าเบิ่งครับ
รีวิวอยู่รีวิวอยู่
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้กันมีของหลายเลยด้วยครับเข้ามาครับตะกอนนี่ เอ้ยหลายอย่างอีเดียเนี่ยของนี่แบบ เอาไม่ได้เบิ่ง มึงหุ่นยนต์นี่ยัง เบิ่ง ไปเอาไปกันต่อที่นี่ไป ยาวไป ไปไป เปล่ายางเนี่ยตะกงกันนะ เอายางไปกันต่อแล้วครับนี่นี่นี่ยางไปของนี่ โอ้ย จะเป็นยาวเอาหายไปใส่แล้วบัดนี้ โอ้ย เอาเอาเอาไม่มีคนอยู่
เจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
จริงแล้ว
เจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
อันนี้คือผักร้อนผักร้อนเน่าเลยครับเอาแล้วอันนี้ที่ห้องยังนี่
ห้องห้องเรียนเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้ยจานจานมาอยู่จานมาอยู่
จานไม่อยู่ไปไปรีวิวของน้ำของน้ำก็หลังแผนกกันตัวบอกแล้วก็ไป
เขาจะไป รีวิวห้องน้ำไปกันต่อ
ไปกันต่อ เว้ย ไอ้ตะกล้องมานี่ตะกล้องมานี่ โอ้ยห้องน้ำสะอาดแห้งเลยครับนี่ นี่นะครับห้องน้ำโอ้ยสะอาดที่นี้ครับนี่ ที่เล็กเฮ้านี่สะอาดโหเงี้ยวก็สะอาดเอามันก็ไม่ถั่วเงี้ยวไหลลอยก็ผี อันนี้ก็เอารีวิวอ่างล้างมือนะครับ โอ้ยติดทุกอัน เนี่ยเห็นไหมครับติดเบิร์ดได้ดิ ติดเบิร์ด ติดเบิร์ดครับนี่ เฮ้ยของน้ำลงมารีวิวของน้ำกันด้วยครับสะอาดดีวะดีครับ นี่เลยครับเอ้ย สะอาดที่ดีเลยดิมึงรู้กดติดว่าเอา เอาติดติดอยู่เนี่ยฉีดหน้ามา เฮ้ยติดติดคือกัน very good ไปจะเอาไปหลังปะเนี่ยเข้า ป่าไป เออ นี่ไงมีทางขยะให้น้ำด้วยครับนี่ โอ้ยอีเล็กนี่ฮักสะอาดดีครับ
งานดีงานดีแต่ไม่อยาก
เอองานดีด้วยครับ ยาวไป ก็ครับล้างปะเนี่ย ว่างโอ้ย นี่มาวันหลายที่ นี่ครับ นี่ของใครนี่ครับเนี่ย โอ้ของใครนี่ เอามีของอยู่ตัวนี่เอาเอาไว้ละของเขาเจ้าไม่เป็นของเขา นี่ละไม่สะอาดที่ดีครับ เฮ้ย เทสเทสความสะอาดด้วยครับนี่นี่ นี่ สะอาดที่ดีครับเย็นก็เย็นครับ อันนี้อันนี้ก็แข็งแรงที่ดีด้วยครับ อันนี้ก็แข็งแรงดีด้วยครับเนี่ยมาเทียบมาเทียบด้วย
โอน พอเสร็จแล้วก็จบคลิปเลย
นี่ครับเทียบความแข็งแรงด้วยครับ
One eternity later.
ว่างานผมลืมทายมองหนาแผนกไหมครับเนี่ย ห้องที่มารีวิวหนาแผนกมันต่อ ก็เลยไป นี่นะครับนี่หนาแผนกนี่ครับ นี่มาอีกว่าหลายตัวนี่นี่ก็แบบ สะอาดไหลพุ่นที่นี้เด้อนี่ นี่ นี่นั่งกินยังก็ได้นี่เออท่านเจ้าก็อยู่ละ อันนี้นะครับหนาแผนกหนาแผนกคุณเข้ามาสิมีปลั๊กไฟนี่เสียบได้ว่าได้บ่หูคือกันเด้อบางอันก็ติดบางอันก็บ่ติดเด้อบ่แล้วก็ไป อันนี้ ติดกันอ่ะไปเฮาไปเฮานะครับนี่ นี่ปัญญาอิเล็กเฮานี่มีทุกอย่างเลยเด้อครับนี่หลายอีหลี ร้านค้าก็มีพุ่นก็มีนั่นก็มีอยู่หันก็มีเบิดโอ้ยอิเล็กเฮานี่ หนาอยู่ มาเข้าอิเล็กกันหลายๆเด้อครับ อ่าจุบมั่ว เรื่องรีวิวนี่นี่ซี่เข็ดซี่เข็ดเขานี่
ต้นไม้
ยังไป
ต้นไม้
ไม่ออกมา เอ็นที่ปัญญาเล็ก นี่นะครับอยากกินยังไงได้ครับ นี่นี่เป็นยังไงล่ะเทียบว่าเทียบไอ้ นี่นี่มันนี่มันนี่มันเนี่ย เนี่ยตะกล้องพี่พี่ สะอาดที่ดีเลยเนี่ยนี่เขาเนี่ย สะอาดที่ดี What? What the fuck? ที่ดีนะครับเนี่ยเขาก็จะไปเบิ่งสาระกันต่อนะครับตามมาครับตากล้อง ผมเนี่ยอยากเป็นได้เขียนยังกับมาเขียนอยู่นี่ เนี่ยปลั๊กไฟอ่ะเอาคือใส่ว่าได้ คือใส่ว่าได้ล่ะ ปลั๊กไฟมีนักเสียเอาคือมีอันนี้อยู่ คือมีเสียเรื่องอย่างอยู่เอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาขอดีมาหลายแล้วขอเสียจังหน่อยสิบ่เป็นหยังหรอกเนาะกับมาต่อนี่ เนี่ยนี่เป็นศาลาคือกัน เนี่ยศาลาดีบ่ดีมีน้ำฟรีให้กิน น้ำฟรีก็มีให้กินเนี่ย เบิ่งที่ล่ะน้ำฟรีก็มีให้กินเนี่ยโอ้ยมันมาดีเลยเองไดท่านผู้ชมเอ้ย อันเนี้ยอีเล็กนี่นะอยู่อีหลีเลยทุกคน กองไหนบอกแล้วก็บายจุดบาย